สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ วิโรจน์ สฤณี จี้ประยุทธ์เปิดสัญญารัฐบาลทำกับ AstraZeneca อย่าตีเนียน ลอยตัวเหนือปัญหา วิโรจน์อัดประยุทธ์ อย่าตีเนียน ลอยตัวเหนือปัญหา ปล่อยสาธารณสุข กรุงเทพมหานคร ซัดกันนัว ถามยอดส่งแอสตรา หกสิบเอ็ด ล้านโดส กลายเป็นแค่ตัวเลขศักยภาพในการฉีดได้หรือไม่ ชี้ ประชาชนมีความชอบธรรม รู้แผนผลิตสยามไบโอไซเอนซ์นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวว่าสถานการณ์เลื่อนฉีดวัคซีนในเวลานี้ สภาพที่เกิดขึ้น ผลที่ตามมาคือ หน่วยงานต่างๆ ต่างโบยกันไปมา แต่กลายเป็นว่าประชาชนเคว้งคว้าง ถูกลอยแพต่อมาสถานการณ์ได้ลุกลามบานปลาย สถานการณ์แย่ลงไปอีก เมื่อกรุงเทพมหานคร ประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนสำหรับผู้ลงทะเบียน ในโครงการไทยร่วมใจ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไป จึงยิ่งสร้างความโกลาหลและสับสนให้กับชาวกรุงเทพมหานครเป็นอย่างมาก ไม่ว่าปัญหานี้จะเกิดขึ้นจากกรุงเทพมหานคร หรือกระทรวงสาธารณสุข ประชาชนไม่มีความจำเป็นต้องรู้ และไม่ว่าปัญหานี้จะเกิดขึ้นจากหน่วยงานไหน ก็ย่อมอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาลทั้งสิ้น การโบยความผิดกันไปมาระหว่างกรุงเทพและกระทรวงสาธารณสุข ท่ามกลางความเดือดร้อน ความผิดหวัง และความสับสนของประชาชน สะท้อนถึงการทำงานที่ไม่เป็นเอกภาพไม่คุยกันของรัฐบาล ซึ่งสุดท้ายแล้วมีแต่ประชาชนที่ต้องรับเคราะห์กรรม ผู้ที่ต้องรับผิดชอบกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ซึ่งจะเงียบเนียน ปล่อยให้กรุงเทพมหานคร และกระทรวงสาธารณสุขตีกันไปมา แล้วลอยแพประชาชนไม่ได้ พลเอกประยุทธ์จำไม่ได้หรือว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกสี่ ได้มีการจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการวัคซีนแบบเบ็ดเสร็จ Single Command โดยมีตนเองเป็นประธาน จำไม่ได้หรือว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกสี่ ครม.มีมติเห็นชอบโอนอำนาจตามพรบจำนวน สามสิบเอ็ด ฉบับให้กับตนเองเพื่อแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำไม่ได้หรือว่าเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม หกสี่ ศบค.
ได้มีมติให้จัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า กรุงเทพและปริมณฑล โดยมีตนเองเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้จึงอยู่ที่หน้าที่และความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์โดยตรงทั้งสิ้นนายวิโรจน์กล่าว นายวิโรจน์กล่าวว่าแผนการจัดหาวัคซีน AstraZeneca จำนวน หกสิบเอ็ด ล้านโดส ที่มีกำหนดการส่งมอบในเดือนมิถุนายน หก ล้านโดส เดือนกรกฎาคม พฤศจิกายน เดือนละ สิบ ล้านโดส และธันวาคม ห้า ล้านโดส ที่ถูกโพสต์ไว้ที่สำนักบริหารนโยบายของนายกรัฐมนตรี เหตุใดอยู่ดีๆ อธิบดีกรมควบคุมโรค จึงได้ให้สัมภาษณ์ว่าจำนวนนี้ไม่ใช่ตัวเลขที่บริษัท AstraZeneca ไทยแลนด์ จะส่งมอบวัคซีนให้กับรัฐบาล ซึ่งเรื่องนี้สร้างความหวั่นวิตกแก่ประชาชน และทำให้ประชาชนสูญเสียความเชื่อมั่นเป็นอย่างมาก ดังนั้นทางออกต่อปัญหานี้ก็คือ รัฐบาลควรเร่งเปิดเผยสัญญาที่ได้ทำไว้กับ AstraZeneca ไทยแลนด์ และแผนการส่งมอบวัคซีน ตลอดจนเงื่อนไขบังคับต่างๆ ในกรณีที่เกิดการส่งมอบวัคซีนล่าช้า ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างโปร่งใสโดยเร็ว เพื่อให้ประชาชนได้ตรวจสอบเงื่อนไขในสัญญาได้ และรัฐบาลควรเปิดเผยกำลังการผลิตวัคซีนของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดให้ประชาชนได้รับทราบ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่ารัฐบาลจะมีวัคซีน AstraZeneca เพื่อฉีดให้กับประชาชนอย่างเพียงพอ โดยเหตุที่บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นมูลค่าสูงถึง หกร้อย ล้านบาทในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นในการผลิตวัคซีน ประชาชนซึ่งเป็นผู้จ่ายภาษีและเป็นเจ้าของเงินแผ่นดิน จึงมีความชอบธรรมที่จะรับทราบข้อมูลกำลังการผลิตดังกล่าวนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศบค ควรต้องออกมายืนยันให้กับประชาชนมั่นใจว่าจำนวนวัคซีน หกสิบเอ็ด ล้านโดส คือยอดวัคซีนที่รัฐบาลต้องได้รับมอบจาก AstraZeneca ไทยแลนด์ เพราะหากตัวเลข หกสิบเอ็ด ล้านโดสนี้ไม่ใช่จำนวนวัคซีนที่ AstraZeneca ไทยแลนด์ ต้องส่งมอบให้กับรัฐบาลแล้ว ก็เท่ากับว่าแผนการส่งมอบวัคซีนที่แท้จริงถูกปิดบังอำพรางมาโดยตลอด ซึ่งทั้งประเด็นการเลื่อนฉีดวัคซีนและการจัดหาวัคซีนนี้ ยืนยันว่าเป็นความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาทั้งสิ้น นายวิโรจน์กล่าว ด้านนางสาวสฤณีอาชวานันทกุล นักวิชาการอิสระ ด้านเศรษฐศาสตร์ นักเขียน นักแปลชื่อดัง โพสต์ลงเฟซบุ๊ก สฤณีอาชวานันทกุล ว่าสัญญาที่รัฐบาลไทยทำกับ AstraZeneca เอ ซี เป็นสิ่งที่สสและประชาชนจำนวนมากเรียกร้องกันมาหลายเดือนแล้วว่าให้เปิดต่อสาธารณะจะเซ็นเซอร์ข้อความอ่อนไหวบางช่วงอย่างเรื่องราคาก็ได้แต่รัฐบาลไม่เคยยอมเลยเราจึงได้แต่เดาอย่างมีเหตุมีผลว่าสัญญานั้นน่าจะมีหน้าตาอย่างไร อยากเขียนสั้นๆก่อนว่าไม่ว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรสัญญานี้อย่างน้อยต้องระบุว่า หนึ่ง ไทยสั่งซื้อ AstraZeneca จำนวน ยี่สิบหก ล้านโดส บวก สามสิบห้า ล้านโดส น่าจะมี สอง สัญญา หรือไปแก้ไขสัญญาฉบับแรกเพิ่มเติม และ สอง ยอดการส่งมอบวัคซีนรายเดือน ตัวเลขตามแผนฉีดวัคซีนของศบคคือ หก ล้าน ในเดือนมิถุนายน สิบ ล้านต่อเดือนระหว่างกรกฎาคมถึงพฤศจิกายน และ ห้า ล้านในเดือนธันวาคมเป็นไปไม่ได้ที่สัญญาจะไม่ระบุตัวเลขรวม ยี่สิบหก บวก สามสิบห้า ล้าน และไม่ระบุยอดการส่งมอบรายเดือน เพราะไม่อย่างนั้นไทยจะไม่มีทางวางแผนการจัดการวัคซีนได้เลย ลองนึกภาพว่าจู่ๆวัคซีนส่งมาโครมเดียว หกสิบเอ็ด ล้าน วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม มันคงไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ ถ้ายอดส่งมอบเท่ากับศูนย์ติดต่อกันก่อนหน้านั้น ห้า เดือนและถ้าเป็นแบบนั้น สำนักงานอัยการสูงสุด กฤษฎีกาและฝ่ายกฎหมายทั้งหลายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็จะโดนฟ้องแน่ๆ ว่าไม่ตรวจสัญญาให้ดี เรื่องอื่นๆ เช่น ถ้าบริษัทส่งมอบไม่ได้ตามสัญญา รัฐบาลควรทำอะไร และทำอะไรได้บ้าง ระดับการหยวน เพราะการส่งวัคซีนช่วงวิกฤต มีความไม่แน่นอนสูง ควรทำถึงแค่ไหนเช่น ถ้าส่งช้าหรือส่งขาดเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ถือว่าบริษัทใช้ best effort อื่นๆ ก็สำคัญ แต่เป็นประเด็นรอง ก่อนอื่นรัฐบาลต้องพูดให้ชัดเจน ว่าหน้าที่ของ AstraZeneca ตามสัญญามีอะไรบ้าง ซึ่งก็อย่างที่อธิบายไปแล้วข้างต้น ว่าเป็นไปไม่ได้ที่สัญญาจะไม่ระบุจำนวน และยอดการส่งมอบรายเดือนอย่าลืมว่าไทยจ่ายเงินจองซื้อ AstraZeneca ไปแล้วมากถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท มีมติครม.วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสาม เทียบเท่าวัคซีนราว สิบห้าล้านหกแสนโดสนะคะ เรามีอำนาจต่อรองกับบริษัทมากอยู่แล้ว อยู่ที่จะใช้อำนาจต่อรองนั้นหรือไม่สำหรับรายละเอียดเรื่องเงื่อนไขสัญญาที่ควรเป็น เป็นอย่างไร เทียบกับสัญญา อี ยู AstraZeneca รออ่านได้ในบทความที่สอง เกี่ยวกับ แฮชแท็ก มหากาพย์วัคซีน อีกสองสัปดาห์นะคะ บทความแรกในซีรีส์นี้ ตีพิมพ์วันพรุ่งนี้ จะพูดถึงความเข้าใจผิด เรื่องม้าเต็ง และโคแวคก่อน เพราะคนเข้าใจผิดเยอะมาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ